ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
อินโดนีเซีย สั่งห้องแล็บลดราคาชุด
This clinic in South Jakarta is one of many in the capital that provides
ตรวจ พีซีอาร์หนุนอัตรา การตรวจหาเชื้อโควิด สิบ เก้าจำนวนผู้ติด
P C R tests for COVID nineteen.
เชื้อ Coronavirus ลดลงในอินโดนีเซีย
The test is the gold standard to detect the coronavirus accurately.
แต่ตัวเลขไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมด ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเป็นเพราะการทดสอบน้อย ลงประธานาธิบดีโจโกวิ
The good news for patients is that it's much cheaper to test for the virus.
โดโดได้สั่งให้ห้อง ปฏิบัติการลดราคาการทดสอบ
It now costs as little as thirty-four U S dollars, nearly half
พีซี อาร์ปฏิกิริยา ลูกโซ่โพลีเมอเรส เพื่อให้ได้อัตราทดสอบสำรอง
compared to previously.
การทดสอบตอนนี้ใช้ค่าใช้ จ่ายเพียง
This clinic is
สามสิบสี่ ดอลลาร์เกือบ
Indonesia's health ministry says the cost of a P C R test is now among the lowest in Southeast Asia.
ครึ่งเมื่อเทียบกับครั้งก่อนกระทรวงสาธารณสุขของอินโดนีเซีย กล่าวว่าค่าใช้จ่ายในการทดสอบ พีซี อาร์ ในประเทศขณะนี้ต่ำที่สุดในเอเชีย
However, residents hope the price can be reduced further.
ตะวันออก เฉียงใต้ขณะที่ อินโดนีเซียและไทยเริ่มผ่อนคลาย มาตรการควบคุม
Karena udah banyak banget kan yang perlu
โรคโควิดสิบเก้าหลังจากจำนวนผู้ป่วยลดลง
flight, buat kerja, buat uh, ke kantor, atau
ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกล่าวว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจเพิ่มขึ้นอีกครั้งโดย อัตราการฉีดวัคซีนยังต่ำ
masuk gedung aja kan sekarang mesti pakai
หลังจากควบคุม
swab,
ไวรัสโคโรนาได้
uh, swab atau P C R kan.
ดีกว่าส่วนอื่นๆของโลกในปีที่
Itu sih Pak menurut saya ya.
แล้วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้กลายเป็น
Kalau bisa diturunin lagi, diturunin lagi aja.
ศูนย์กลางของโลกในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
Indonesia currently imports reagents and P C R swab test components.
ด้วยการมาถึงของตัวแปร เดลต้าที่มีความรุนแรงแม้จำนวนผู้ป่วยจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่าง รวดเร็วในภูมิภาคส่วนใหญ่
Industry players say it may be possible to bring down the cost of tests even more in the future.
แต่อินโดนีเซียและไทยซึ่งมีเศรษฐกิจที่ใหญ่ ที่สุดได้เริ่มยกเลิกการจำกัดร้านอาหารแบบรับประทานในร้านและห้างสรรพ
Kalau nantinya kita tidak melakukan impor, otomatis H P P, jadi cost, uh,
สินค้าเพื่อ บรรเทาความเจ็บ ปวดทางเศรษฐกิจ จากการล็อกดาวน์อินโดนีเซียมีรายงาน
cost internal, uh, beban H P P-nya kami itu bisa berkurang.
ผู้ป่วยรายใหม่ ห นึ่งหมื่นห้า พันสามสิบสี่รายในวันอังคาร
Nanti kalau pemerintah memberikan stimulus,
ซึ่ง น้อยกว่าจุดสูงสุดในช่วงกลางเดือน
uh, pengurangan dan insentif pajak
กรกฎาคมถึงห้า เท่าขณะที่ประเทศไทยรายงานผู้ป่วยราย
impor dan sebagainya,
ใหม่หนึ่ง
itu yang menjadi cost bisa berkurang,
หมื่นสี่พันแปดร้อยสอง รายในวันพุธ
gitu Pak.
ลด ลงสามสิบเจ็ด
Kalau cost kita berkurang, kita bisa
เปอร์เซ็นต์จากระดับสูงสุดใน ช่วงกลางเดือนสิงหาคมอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญ
tekan harga jual. Indonesia has just recovered from a surge in COVID nineteen cases fueled by the more transmissible Delta variant.
กล่าวว่าการผ่อนคลายมี อันตรายด้วยการฉีดวัคซีนในระดับต่ำและการขาดแคลนการทดสอบ โดยมีอัตรา
In July, daily cases jumped to more than fifty thousand,
การทดสอบในเชิง บวกมักจะสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แนะนำโดยองค์การอนามัยโลกหรือ
pushing the country's healthcare system on the brink of collapse.
ดับเบิลยู เอชโอ เรา กังวลเกี่ยวกับการ เปิดประเทศอีกครั้งโดยไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่เสนอโดย
Partial lockdowns imposed across the archipelago have helped
ดับเบิลยูเอชโออภิเษก ไรมี่ ผู้ประสานงานด้านสุขภาพฉุกเฉินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
reduce the number of infections.
ของสหพันธ์สภากาชาดและสภา
But the drop in COVID nineteen cases is also due
เสี้ยววงเดือนแดง ระหว่างประเทศกล่าว
to fewer testing being done.
กับรอยเตอร์ ตอนนี้ตัวแปร เดลต้าซึ่งสามารถ
Clinic owners say they've seen a drop in patients since mid-July.
แพร่เชื้อได้สูง และ อัตราการฉีดวัคซีนต่ำเราสามารถมองเห็น การเพิ่มขึ้นของโควิด
Beberapa orang yang memang
สิบเก้า
agak berkeberatan
ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเมื่อเร็วๆนี้อินโดนีเซียมีอัตราการทดสอบ
untuk e, dilakukan pemeriksaan. Tentunya mereka e, melihat konsekuensinya.
เป็นบวกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และประเทศไทย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
Ketika dinyatakan positif,
นักระบาดวิทยาของมหาลัยอินโดนีเซีย
tentunya harus isolasi mandiri, harus tidak boleh
กล่าวอินโดนีเซียมีผู้ป่วย Coronavirus ทั้งหมดมากกว่าสี่
atau tidak diizinkan bekerja dan sebagainya.
ล้านราย และมี ผู้เสียชีวิตจาก
Nah, itu kemungkinanlah yang mem-
โควิดสิบเก้า มากกว่าหนึ่งแสน
menjadi pertimbangan mereka untuk
สามหมื่นสามพัน รายตั้งแต่ เริ่มระบาด
uh, tidak melakukan pemeriksaan swab
Itu.
Indonesia has planned a roadmap treating COVID nineteen from an acute disease to endemic. In future, testing will be more focused on a needs basis.
Atau istilahnya para ahli kesehatan adalah testing epidemiologi, bukan testing untuk screening, yaitu testing yang dilakukan ke suspek dan kontak erat yang memang bergejala. Bukan semua orang dites karena mau melakukan aktivitas tertentu.
Indonesia may have passed its darkest period dealing with COVID nineteen, but it's still not out of the woods yet. With the daily positivity rate still hovering above ten percent and with low testing numbers, authorities will be wary of the next wave that may be coming.
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด